เปสโคป3โอ้เฮดซอนเลยเนาะสำหรับ BZ EQ น็อกยิงใส่โอ้ AK สโคป3เฮดซอนใส่นิ่มเกมมิ่ง คมเกินกันหลังเข้า ZX ปาทากับ N9 พาซิวอแลนขึ้นมาจะเข้ามาซาเห็นจังหวะนี้นอกดาวไปสำหรับพาซิวอนอกดาวใส่เด็กไปได้ตอนนี้สตาร์เอ็กอยู่ใส่สตาร์เอ็กเห็นพาซิวอแล้วมาเบิ่งกัน EQ น็อกมาช่วยมูตอนนี้เหลือ อีกคนหนึ่งอยู่ใส่นอนสำหรับ BZ โอ้แล่นมาเลื่อนเหลือหน่อยเดียวโบมียานะตอนนี้แบ็กเอาครับรถเข้ามาแบ็กเอาจะเอาหรือบอแบ็กเอาเห็นแบ็กเอาเห็นลงแบบนี้นอกดาวไปนอกดาวไปเป็นดับเบิลน็อกของแบ็กเอาเดี๋ยวแซดอีกคนหนึ่งอยู่ใส่เนาะโอ้ฟอเรสวันฟอเรสวันมาโบทันโอ้ขวา ขี่รถมาแบบนี้เห็นรถออกแบบนี้จะยิงหรือบอยิงกันไปโอ้เจ็บหนักเจ็บหนักกันไปสำหรับเอคิวตามรถตามต้นไม้โดนรถลงมาโอ้โหนอกดาวไป2สำหรับฮอนดาเป็นโอ้เก็บไป2คิวฮอนดาเก็บไปเอคิวจะเก็บไป2คนนั่นเองเหลือเพียง2ผู้เล่นเท่านั้น เห็นฮอนดานอกดาวไปคือการตอนนี้โอ้ยแดดดี้นอกดาวไปเหลือเพียงฮอนดาโมซูมูเลยบอกเอาปืนล่องหนฮัลโหล โอ้โหฮอนดานอกดาวไปให้จากจัดคิวเอาแล้วตอนนี้โบแพ้โบยอมบิดเกมเมอร์ว่าจังไดครับรถมาส่วนมือ MC สโคป6แล่นขึ้นมาจากคิวลงแบบนั้นบิดเกมเมอร์ยิงนอกดาวไปหนึ่งเหลือเพียงเพอร์เซดอนคนเดียวสำหรับ AQ เหลือเพียงเพอร์เซดอนเอาบิดเกมเมอร์ถึงแจกมาจากดิสนีย์มินนี่ตอนนี้โอ้ยโบมียาเดดี้ปั๊มยาขึ้นมา มาเบิ่งไฟนี้ทุกคนมาเบิ่งไฟนี้3-2นอกดาวไป2เป้นอกดาวไป GPY ฮอนดาแลนด์เข้ามาจะสาใจเพอร์ซิดอนเพอร์ซิดอนแลนอ้อมภูเขาแลนอ้อมภูเขาว่าจังใดตัวนี้แดดดี้แลนมาหลังสเปซจะซิไปนอกดาวไปอีกหนึ่งเอาแล้ว GPY เหลือเพียงหนึ่งผู้เล่นเท่านั้นเหลือเพียงถึงยิงคอร์สมาแจมโอ้เป็นว่าดิสนีย์มาแจมโอ้ดิสนีย์ในการยิง กูซิออน วันกูซิออนยิงกับกูซิออนโอ้ยนอกดาวไปจากโซปียิงใส่ปอซ่านอกดาวไปคือกันปอซาถึกซ้ำออกจากเกมไปหรือปอนอโดย WY ซ้ำออกจากเกมไปโอ้สีกมาลินแบบนี้อยู่พื้นที่โล่งๆแบบนี้อ่ะ
เป็น
บ๊อบไอยิงหรือบอยิงบ๊อบไอถึงสเปรย์ไปบ๊อบไอนอกดาวไปนะโอ้ซ้ายมีโอ้โหนอกดาวไปคืนเนาะตอนนี้เหลือเพียงยามาฮ่าคนเดียวยามาฮ่ายิงไปโอ้โหซ้ำออกจากเกมไปเนาะตอนนี้เหลือเพียงกินโอ้กินนอกดาวไปต้องปั๊มยาขึ้นมาก่อนสำหรับ NS ยามาฮ่าเฟอร์เดโอ้วงบีบโคแดงทันหรือบอ3 2 1ออกจากเกมไปตอนหน้าบ้านมีตีเบอร์7นั่นคือดีจีขับรถเข้ามาลงแบบนี้ซ้ายหับขวาหับ โอ้ตัดทางหน้ามีเอ็นได้จะโอ้ตกรถไปสำหรับสเวตแจ๊ด ໂອ້ໂຫ ເອົາເປັນວ່າ200 ຄິວອອກຈາກເກມໄປ ເມີຕີ້ເນາະ ຈາກເກມໄປເປັນອັນດັບທີ 13 ເນາະ ເປັນ triple kill ຂອງນິມເກມມິງເນາະ. ໂອ້ ເປັນໜຶ່ງ ເພິ່ນວ່າຂໍຄິວໜຶ່ງກັນແລ້ວກັນ. ບູເກິນເອຟຕັດສິນໃຈຖອຍເນາະ ບູໂຊນແຫ່ງຂ່າວວົງນີ້ບີບຈັບ ບູເກິນເອຟອາດຈະปั๊ມເຟີເດພອນ RTB ເດີທີມນອກດາວໄປຈາກ ຖືກຍິງມາຈາກ CZ ໂອ້ CZ ว่าไง CZ ລອດຫຼືບໍ່ລອດເນາະ CZ ມາເບິ່ງກັນ ພະຍາຍາມແລ່ນເຂົ້າວົງທັນຫຼືບໍ່ ມາເບິ່ງກັນ BBG ໂອ້ ອອກຈາກເກມໄປ ບໍ່ຕັດສິນໃຈຊ້ຳເນາະ. ມາເບິ່ງໂບເກິນເອຟ ໂບເກິນເອຟຕາຍຫຼືບໍ່ທັນເນາະທຸກຄົນ. ມັນເອປີຕົ້ນຕານນອນຢູ່ ອຸ້ຍ ຕ້ອງຖອຍ ອູ້ ນອກດາວໄປນອນ ຍິງຄອສມາຈາກດົມເຄ ນອກດາວໃສ່ຕົ້ນຕານ ຊ້ຳອອກຈາກເກມໄປທັນທີ ຫຼືວ່າເປັນການສະຕີລຄິວຂອງໄຜຊີລາດໄປໄດ້ເນາະ ສຳລັບເກມນີ້. ລົດ ໂອ້ ຢາງຮົ່ວແລ້ວຕອນນີ້. ເອົາເປັນວ່າດົມເຄເກັບຄິວຕົ້ນຕານໄປໄດ້ ຕອນນີ້ເຫຼືອພຽງວົງ. ມາເບິ່ງ TPY ຈະປະທະກັບ TPY ອັນນີ້ຂໍເບິ່ງ TPY ເນັງຍິງໃສ່ TPY ເປນອກດາວໄປ ຈະຊ້ຳໄດ້ຫຼືບໍ່ເນາະ ຕັດສິນໃຈຊ້ຳຫຼືບໍ່? ຖ້າເຫັນກັນບໍ່ຍິງກັນເນາະ ສອງທີມນີ້. ໂອເຄ ຊ້ຳເປ ດີຈີເຕັງຫາທີ່ອອກຈາກເກມ. ເອົາເປັນວ່າທາເວັນตี้ຂັບລົດມາແບບນີ້ ຮູ້ຫຼືບໍ່ວ່າມີເນັງຢູ່ໃກ້ໆ? ໂອ້ໂຫ ເນັງນອກດາວໄປໃຫ້ຈາກອ້າຍນັ້ນເອງ. ໂອ້ໂຫ ຕອນນີ້ເຫຼືອ 3 ຕໍ່ 2 4 ຕໍ່ເບິ່ງກັນ ໄຟສຸດທ້າຍ ມາເບິ່ງກັນ ເອເອຖືກຍິງອອກຈາກເກມໄປ ລົດລະເບີດໃສ່. ມາເບິ່ງຈຸດນີ້ ເນັງ ໂອ້ ວ່າຈັ່ງໃດ ໂນຊິວ ໂນຊິວວ່າຈັ່ງໃດ ໂນຊິວເຈັບໜັກ ปั๊ມເຟີສເອດທັນຫຼືບໍ່? ບໍ່ທັນເນາະ. ຕອນນີ້ເຫຼືອພຽງດົມເຄ ດົມເຄນອນລີ້ຢູ່ ຄານມາ ຄານ ພະຍາຍາມຄານເຂົ້າວົງເນາະ ໄກໆ ທະນາທອນ ໜ້າຈະເຫັນທະນາທອນ ທະນາທອນເຫັນຫຼືບໍ່ຈັງຫວະນີ້? ໂອ້ ເທເວັນตี้ເຫັນຫຼືບໍ່? ເທເວັນตี้ເຫັນຫຼືບໍ່ມຸມນີ້? ມາເບິ່ງກັນ ເທເວັນตี้ໜ້າຈະເຫັນແລ້ວເນາະ ເຫັນແລ້ວສະເປໃສ່ ເອົາເປັນວ່າ RTB ສາມາດກິນໄກ່ໄປໄດ້ ວິນເນີ ວິນເນີ ຊິກເກັນດິນເນີໄປ. ໂອເຄ.